สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นส์เนาะค่ะเนาะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม ป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะคะ มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อเนาะค่ะ กับศาลปู่พญาเต่า มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันสองคนเนาะค่ะเนาะ มากับตากับยาย มากับทางช่องมาวินนะคะ มาวิน Channel ค่ะ มาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ โอ้ย ได้เบิ่งไลฟ์สดของน้องน้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ กับปู่พญาเต่านะคะ มาขอโชคขอลาภมื้อนั้นมาขอจุดเลขธูปอย่างเดียว อุ้ย บ่ตัว จุดเลขธูปกับล้วงปิงปองเนาะค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมเอ้ย เลขธูปปู่พญาเต่าเนาะค่ะท่านผู้ชม จุดเลขธูปได้ 988 นะคะ ซึ่งไปตรงกันเนาะค่ะ ตรงกันกับแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะคะ เลขธูปที่ป้าต๋อยไปขอกับช่องน้องน้ำเนาะค่ะเนาะ พอดีช่องน้องน้ำเพิ่นกับถ่ายคลิปคือกัน แต่ว่าแปลกท่านผู้ชม ช่องน้องน้ำไม่มีเสียงนะคะ บ่มีเสียงเลย น้องน้ำก็เลยว่า ให้แม่ลงผู้เดียวซะ เพราะว่าน้ำบ่ได้ลงดอก เพราะว่าคลิปทั้งคลิปบ่มีเสียงเลย ทั้งๆ ที่ไมค์ก็ติดอยู่เนาะค่ะเนาะ ติดไมค์เปิดไมค์ตามปกติเลย แต่ไม่มีเสียง ป้าต๋อยก็เลยได้ลงผู้เดียวเนาะค่ะ ลงช่องเดียว ไปขอกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี จุดเลขธูปก็ได้ 988 คือกัน ตรงกันกับปู่พญาเต่านะคะ ซึ่งแตกสามโต มีเอฟซีเพิ่นได้โชคได้ลาภนำอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็คือ กะซอยกันซื้อผลไม้คนละนิดละหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ก็ผ่านทางช่องน้องน้ำเพิ่นก็ได้ไปไหว้เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปยามใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ป้าต๋อยก็ติดธุระเนาะค่ะ บ่ได้ไปนำเพิ่น ก็เลย ถ้าน้องน้ำว่างน้องน้ำไปเลย ก็ตามนั้นแหละเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็คือมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งด้านในกัน กับศาลปู่พญาเต่าไปค่ะ ชม ตอนนี้ป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะคะ ซึ่งปู่พญาเต่าเพิ่นก็ให้แตก3โตเนาะค่ะเนาะน้องน้ำไลฟ์สดโค้งสุดท้ายนะคะ988แม่นมาก ให้จริงถูกจริงแม่นจริง กับศาลปู่พญาเต่าเนาะค่ะเนาะ ป้าต๋อยก็บ่ได้มา หาปู่ งวดนี้เนาะค่ะหลายมื้อหลายเว้นเฮ้อ อันใดอุ้ยใส่ใส่ใส่ หืม
อุ้ย
ไผคือวางสั่น
หน้ามันก็เห็นตะเกียงเยี่ยต่อยนั่น
เอา อุ้ยท่านผู้ชม
เห็นไหม
เดี๋ยว ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมมึงดู
เห็นไหม
เอาปกติเฮามาบ่พอเด้
บ่มันก็เห็นตะเกียง
เนี่ย
อันนี้เจอตุ๊กแกตัว
เนาะแม้แต่เสียงร้องก็บ่ได้ยินเลยพักหลังนี่
กับเพียบเลยเนี่ยนะครับ
บริวารของปู่เอาปังๆเด้อปู่งวดที่แล้วปู่ให้แตก3ตัวงวดนี้ขอ3ตัวเน้นๆอีกเด้อปู่เด้อ
บางแท่สามโตแต่ วันนี้ข้องแตกอีกแล้วเยอะต่อยไปเห็นกับแก
สาธุสาธุ
ปกติถ้าไปเห็นตุ๊กแกอยู่ตามศาล
นี่เนาะค่ะ
ถ้าเห็น จังๆอย่างนี้เลขมักจะเข้านะครับ ก็มาดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นี่เนาะค่ะกับศาลปู่พญาเต่าอุ้ย ปู่เพิ่นได้ผ่าเวียงบ่ายไม้ต้น โอ้โหนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
บูรณะเมื่อวันที่5 กพ 47นะครับ คุณมีภาพยังใหม่ไหมโอ้เรื่องสังเกต
แม่น ใหม่ๆเลยน่ะ
พื้นใหม่
สาธุเด้อปู่ โอ้ยท่านผู้ชมเบิ่งลม เบิ่งเอา
ลงกำลังมาก
ระวังงาใหม่เด้อมาวิน มันอากาศใหม่ล้นลงมาไกลสิหมดเลย โอ้ยท่านผู้ชม เบิ่งบริเวณรอบๆก่อนนะมีหยังบ่ ต้องสำรวจก่อนเนาะค่ะเพราะว่า กลางดงกลางป่าเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยอย่าไปไกลเด้อเต็นขาบคอเด้ อุ้ย นางรำ ปู่เพิ่นได้นางรำใหม่ท่านผู้ชมนี่ โอ้ยนางรำอย่างสวยงามอุ้ย
โอ้มันเพียบมาทางนี้แล้ว
โอ้ย คือจังเสียงอีหยังแล่นขวกๆอยู่ข้างใน
วางสั่น บ่มีอย่างหรอกมั้ง
โอ้ยท่านผู้ชมข่อยได้ยินสองหูข่อยเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
คือจังเสียงอีหยังแล่นอยู่ด้านใน
ไปที่เขาไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน บอกเก้า
กำลังสิส่องให้เบิ่งนางรำ
ปูกัน โอ้มีนางรำใหม่ด้วยนะครับ
นางรำอย่างสวยงามเลยท่านผู้ชม
มีนางรำใหม่ด้วย
สี
มาใหม่ด้วย
แดงสีทองสีเหลือง
โอ้ปูกันไหนปังแท้ถอยเลย
เพิ่นมักนางรำตอน
นะครับ ไปนะครับไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
นี่เนาะค่ะ
กราบไหว้ปู่ก่อน โอเคครับครับสวัสดีครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี FC อีกรอบนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับ
ทั้งสองช่องช่องมาวิน channel ด้วยนะคะ
ครับผม วันนี้นะครับก็ มาตามต่อนะครับขอโชคลาภขอพึ่งบารมีปู่พญาเต่าเช่นเคยนะครับ
มาวินลูกไงเดี๋ยวให้เพิ่นไปจุดไฟเนาะค่ะ
เดี๋ยวผมไปจุดเทียนก่อนนะครับ
เดี๋ยวป้าต๋อยจะเตรียมของ มีเทียนใหญ่ก็ดีเด้เนาะ คนละเป็นสีหนาวหนาวลมหน้าหนาว อากาศเย็นหนาว ได้แอปเปิ้ล
สาธุ
มาวินเอาหยิบอันนี้ขึ้นไปให้เพิ่นนำเด้อ จังบ่ได้อันนี้หลายเที่ยนะ ตามกำลังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้นำแอปเปิลมาถวายปู่พญาเต่า ตามกำลังศรัทธานะคะ มีหน่อยเฮ็ดตามหน่อย
ตามกำลังทรัพย์นะครับ
เนาะ
ผมกับป้าต๋อยกับ
แม่นค่ะ ช่องน้อยๆ
ช่องน้อยทุนน้อยนะครับถวายไปตาม
แม่น
กำลังแต่ว่าศรัทธาเนี่ย ใหญ่โต มากนะแต่ กำลังทรัพย์น้อยก็เอาตามนั้นนะครับ วันนี้ก็จะขอนะครับ โชคลาภนะครับ ก็คือขอเลขธูป เสี่ยงทายแล้วก็เลขปิงปองนะครับ ขอสองอย่าง
เลขธูป
เนี่ยตั้งนั่นก็ได้ ปูเด้อตั้งไว้นี่เด้อปู โอ้เดี๋ยวเอาไปเอาธูปก่อน ลุกยากหัวเข่าก็บ่ใครนี่ล่ะ
เฒ่าแล้วเด้เนาะ จักหน่อยก็ได้รับเบี้ยยังชีพต่อไปนี้มาวิน
ใครว่าเฒ่าแล้วยังสิได้เฒ่าไปอีก
เดี๋ยวก็ได้รับไอ้เงินคนแก่
เฒ่าไปอีกอยู่บ่ทันแล้วดอกเฒ่า
บ่แน่เด้ก่อนสิได้รับเงินคนแก่ปู่พญาเต่าเพิ่นอาจสิให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้ เนาะ
เป็นไปได้เนาะปู่เนาะ
อีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้ เนาะปู่ เขาสิได้ ซาเด้มาวินสิได้ลงหน้าหนึ่งเด้ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อยากให้ FC นะครับถือนะ ถือ
เด้อปู่เด้อสามเลขท้ายสามตัวตรงๆ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำแหน่ ได้แล้วเพิ่นไปเสี่ยงอุ้ย โอ้ยตกใจเบิดอันนั้นมนต์เนี่ย
ไม่รู้แมงอะไร
เออเนาะโอ้ย
ซ่อนกิเลส
ตกใจแล้วเนาะ คนแห่งตื่นๆอยู่เพราะว่าป้าต๋อยได้ยินเสียงหยังขวกๆแล่นอยู่ทางนั้น
โอ๊ยเนี่ย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐาน บอกกล่าวปู่ขอโชคขอลาภขอพรนำปู่ไปพร้อมๆกัน
ไปนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ
สาธุ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณศาลปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่พญาเต่า มื้อนี้ลูกหลานมานำกันสองช่องสองคน ก็ขอให้ปู่โปรดภายเด้อปู่เด้อให้โชคให้ลาภลูกหลาน เพื่อเป็นสะพานบุญนำไปฝากไปตอน FC ทางบ้านทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงชะตาให้เพิ่นเด้อปู่เด้อ จังใดก็โชคลาภที่สิเสี่ยงทายมื้อนี้ก็คือเลขธูปเด้อปู่เด้อกับเลขปิงปองปู่สิให้ตัวใด ก็ให้ดีดให้ดองให้กระเด็นออกมาเด้อปู่เด้อให้ไปตรงกับเลขท้าย สามโตเน้นๆตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ย
ลมมาเลยสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ลูกหลานก็ได้นำ ผลไม้บักแอปเปิลบักสาลีกับพร้อมด้วยน้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายให้ปู่ให้ปู่มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่พร้อมทั้งบริวารปู่ แล้วก็ขอโชคขอลาภโปรดภายลูกหลานสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อ มาวินเอาไปปักเนี่ยลูกง่าย บ่แม่นได้เจ็บหัวเข่า ลูกยากเจ็บหัวเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมข่อยเจ็บหัวเข่า ไป เฮ็ดงานหนักแบกหญ้าแบกนี่ให้งัว สาธุเด้อปู่เด้อบุญบารมีของปู่ โปรดประทานโชคลาภให้ลูกหลานเพื่อสิไปฝากไปตอน FC ทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆคันเพิ่นได้แล้วเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้เพิ่นถูกเพิ่นจับใส่โหย่ใส่บ่เป็นตาได้ก็ให้เพิ่นได้บ่เป็นตามีก็ให้เพิ่นมีเด้อสาธุ
ให้ยายต้อยจับเลขธูป นำปู่
ให้ข้อยหยิบเลขธูปบ่ เขย่าก่อนค่อยสิหยิบ ดีดใส่มือเลยเด้อปู่นี่ได้แล้วได้แล้วตัวนี้ล่ะ ขออนุญาตจุดเลยเด้อปู่เด้อตัวนี้เด้อปู่เด้อ สาธุ
กาดำ
เฮ้ยเฮ้ย
กาดำ
อันไหน
เห็นกาดำกาดำ
เอา มาเว้นเพิ่นบ่ให้ทวงอย่าทวงอย่าทวง เห็นอีหลีบ่
กาดำ
มีท่านผู้ชม ดีนะเลขถูกบ่หลุดมือข่อย เฮ้ย ท่านผู้ชม โอ้ยสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย อย่าตื่นอย่าถ่วงอันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดเป่าออกไป ให้เจอแต่สิ่งดีๆงามๆเด้อปู่เด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลาน ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่น อันใดบ่ถือบ่ควรก็ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เอ้ยอย่าถือโทษโกรธลูกโกรธหลาน ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เด้อ มาวินเฮ็ดหยังก็อย่าถ่วงข้อยก็ตกใจนำ โอ้ย ตกใจอีหลีเด้
เห็นไม่เห็นอีหลี
ตกใจอีหลีเด้ ท่านผู้ชม เอาหยิบลูกปิงปอง
ท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะล้วงปิงปองนะครับ เดี๋ยวล้วงทีละลูก
สิเขย่าให้ เอาได้แล้วบ่
ได้แล้วครับลูกแรกครับ หมายเลข 3นะครับ
หมายเลข 3
3
ปิงปองลูกที่สอง
หมายเลข 9ครับ ลูกที่สอง
39 39 หรือ 36
ปิงปองลูกที่สาม เลข 5ครับ
395 395 หรือ 365 นะคะ
ครับ
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 395 ที่แน่ๆ มาวินเพิ่นหยิบลูกปิงปอง สาธุ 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 อยู่ในนี่เด้อปู่เอ้ย แต่ว่าปู่เพิ่นได้นางรำ นางรำก็รำสวยๆ ท่านผู้ชม เห็นบ่ ปู่ให้โชคให้ลาภ ผู้เพิ่นถืกเพิ่นก็ถืก ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้ อุ้ย โอ้ย ตกใจกับแกะ เบิ่งดูท่านผู้ชม อวยหน้าอวยหลังง่วงๆ อยู่
แต่ว่าแปลกมากครับท่านผู้ชม ผมมาถ่ายคลิปตั้งแต่เริ่มเข้ามาที่นี่กับหนุ่มอาร์มกับพ่อทองแลเนาะ ตั้งแต่แรกๆเลยเริ่มมาหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้วบ่เคยเห็นตุ๊กแกมาอยู่นี่จักเที่ยเลยเยอะต่อย
ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกันครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลยที่เห็นตุ๊กแกมาอยู่ตรงนี้
ครั้งแรกที่เห็นตุ๊กแก
นะครับ
ภาคหลังก็ได้ยินเสียงฮ้องอยู่เทิงต้นไม้แต่ว่า
เดี๋ยวนี้ไม่บ่ได้ยินแล้ว
หลังๆมานี่บ่ได้ยินเสียงตุ๊กแก
หรือว่า คนเสียงสามโตแตกครับ แล้วก็แปลกมากเมื่อกี้ ผมเห็นอีกาดำอยู่นะครับ แปลกจริงๆไม่เคยเห็นเลย แต่มาวันนี้รู้สึกว่าแปลกมากจริง
แต่ว่าเงียบเงียบแต่ว่าได้ยินแต่เสียงลม ลมอยู่ด้านบนเงียบเป็นน่ากลัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังคือถือซะว่า ปู่พญาเต่านี่เพิ่นดูแลปกปักรักษาลูกหลานอยู่ดอก
แมน
อันใดบ่ดีบ่งามก็ปัดเป่าออกไกลๆเด้อปู่ ให้เจอแต่สิ่งดีๆงามๆให้ได้โชคได้ลาภเด้อไปฝากไปต้อน ลูกหลานปู่สุผู้สุคนที่เพิ่นศรัทธาปู่ ที่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้เฮาให้เพิ่น ถูก รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ย เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันว่าไหม้หมดหรือยังนะครับ แล้วก็ จะที่ ปู่กลับเลยเนาะเรียบร้อย
แม่นค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม
บริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งไฟค่อยก่อนว่าเป็นจั่งใด แต่ว่ามาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นอีกาดำท่านผู้ชม ตอนกลางคืนไม่น่าเชื่อว่ามีอีกาดำ นี่เนาะค่ะกับปู่พญาเต่า ปู่เพิ่นได้นางรำใหม่เนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นได้นางรำใหม่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เอ้ย บ่น่าเชื่อว่ามาเจอบริวารปู่อยู่นี่ เฮ้อไปแล้วบ่วะ บ่เห็น ติบ่เห็น แต่ว่าตอนนั้นเห็นง่วงๆอยู่เด้ อาจสิอยู่ด้านหลังทางนั้นก็เป็นไปได้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ร่นหรอก
เอาท่านผู้ชม ป๊าดดีนะบ่ตกใส่หัว เอา ตกใจเหมิดเฮ้อ
ไม่ร่นไม่ถอยเลย
ทั้งย้านกับแก่
ห้องจะตกใจเลย
เออทั้งย้านกับแก่ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เอ้ยลูกหลานตกใจเฮ้อ
ไปดูด้านหลังก่อน
ข้อยก็ตกใจตัวเนาะกิ่งไม้งาไม้แหม เขาก็ตกใจโอ้ยพี่อยู่ทางนี่ นี่เนาะค่ะบริวารของปู่ตุ๊กแก ปังปังเด้อ สามโตแตกเด้อปู่เอ้ยมาพอบริวารของปู่ มาขอเพิ่งบุญบารมีให้โชคให้ลาภให้แตกสามโตตรงๆเลยเนี่ย
เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับ
เลขธูปไหม้เพิ่นเบิดเลขธูปก็ไหม้ซ่าแต่
เลขธูปเห็นเป็น87โอ้87กันงวดที่แล้วนี่ตรงๆเลย8778ให้ไปสองตัวแล้วนะครับ
หืม อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดละเนาะปู่ โอ้ยข่อยโอ้ยกำลังสิเข้าไปส่องใกล้ๆแต่ลืมคิดพ้อว่าเจ้าของย้านตุ๊กแก
ลืมหอด
<laughs> ลืมย้านว่าย้านตุ๊กแกเนาะค่ะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย ย้านอีหลีท่านผู้ชมตีนขามันเหนียวๆนะมันเป็นตาย้านแล้วก็โตมันก็ลายๆตามันก็เหลี่ยมๆเป็นตาย้านอีหลี มาอยู่ต่อหน้าปู่แล้วลูกหลานปู่ FC ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะก็ บอกกล่าวกับปู่ขอพรนำปู่เลยเด้อผู้ใดอยากได้อีหยังก็ขอปู่เลย ตอนนี้ก็มาอยู่ต่อหน้าปู่แล้ว เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะธูปไหม้บ่ทันได้เบิด มาวินเพิ่นว่าธูปไหม้ได้สองตัวแล้ว
ขอให้ FC ทางบ้านนะครับอธิษฐานขอพรขอโชคลาภกับปู่พญาเต่าเลยนะครับ
เห็นเป็น 87เนาะค่ะ
ในขณะที่รอเลขธูปไม่หมดนะครับ
เงียบแฮงเนาะ เงียบมากนะคะท่านผู้ชม
โอเคนะครับ จาก FC ทางบ้านอธิษฐานขอโชคลาภกับปู่แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลขธูปนะครับ ว่าไม่หมดหรือยัง
มาวินเพิ่นเห็นเลขธูปสองตัวคันงวดที่แล้วนี่เข่าแตกเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเอาเลขธูป
ยังไม่หมดนะครับ
เลขธูปยังไม่หมด
ยังไม่หมด เดี๋ยวต้องรอ สักครู่หนึ่งนะครับ
เอ้า อย่าบอกด้วยว่า870บ่ ลุ้นไปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม 87 นะคะ เลขงามท่านผู้ชม 87 0หรือเก้า
ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ 8 7 ตัวที่ 3 จะเป็นเลข 9 และเลข 0 เรามาลุ้นกันนะครับ น่าจะเป็นเลข 9 หรือเปล่า
เลข 9เอาท่านผู้ชม
879 ครับ ถ้าเป็นงวดที่แล้วนี่ เขาทั้งเหนือทั้งใต้เลยทั้งเยอะต่อยนี่ 879 นะครับท่านผู้ชม 978 879 ตามนั้นนะครับ
8 7 9
อย่าลืมนะครับ เลข 1 กับเลข 7 พี่น้องกัน 9 กับ 6 คล้ายตัวเดียวกันนะครับ
879หรือว่า819หรือว่า876เนาะ ตามนั้นเนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ถือ เลขถือเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องกับมาไทยเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะ879ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ได้แล้วนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับปู่พญาเต่านะครับของงวดวันที่
ค่ะ เลข
16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ได้เลขธูป 879 นะครับ
ปิงปอง
เลขปิงปองได้
3 9
7
395
โอ้ย 395 นะครับ
ค่ะ เลขธูป 879 เนาะค่ะเนาะ เลขปิงปอง 395 นะคะ
เลขปิงปอง 395 เลขธูป
ค่ะ
879 นะครับ
ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณใน้การรับชมด้วยนะครับ
กันสุผู้สุคนเด อค่ะ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่พญาเต่า
ทีมงานทางช่องก็มาหาโชคลาภมาหาแนวทาง
ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้
เพื่อการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ขอให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ กันสุผู้สุคน ค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง
ครับ
ป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเลยเนาะค่ะเนาะ
ได้การมา แล้วนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้วันนี้
ว่าทีมงานจะไปขอโชคลาภที่แห่งไหนต่อไปนะครับ
ขอให้เอฟซีทุกๆ ท่านโชคดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง
ให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน channel ป้าต๋อย channel พร้อมด้วยทีมงานด้วยนะครับ
ให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเด้อ
บ่าวแพ็ก channel หนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มอาร์ม channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
พบกันคลิปหน้า EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้
สำหรับมื้อนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี